ประเมินแล้วนะว่าได้ประโยชน์นะ ไม่เบื่อใช่ไหมไม่น่าเบื่อใช่ไหม เอาล่ะทีนี้เรามาพูดเรื่องบทเรียนพระบิดากล่าวไปแล้วว่าทุกช่วงวัยของเราในการขึ้นบันไดสู่ประตูนิพพานทั้งบันได7ขั้นนั้นในแต่ละจังหวะของชีวิตของท่าน ทุกคนมีหน้าที่หลักอย่างเดียวเท่านั้นคือเรียนรู้ ทุกความรู้ทุกสรรพสิ่งที่เป็นประสบการณ์ผ่านเข้ามาในชีวิต ของท่าน หรือที่ท่านจะสามารถนำตัวเองของท่านเข้าไปอยู่ในท่ามกลางสิ่งแวดล้อมใดๆทั้งหลายเหล่านั้น มันล้วนเต็มไปด้วยองค์ความรู้ ที่จะทำให้ท่านต้องศึกษาและเรียนรู้เพื่อให้ได้รู้มันทั้งสิ้น เพราะภารกิจที่สำคัญของจิตวิญญาณของท่านที่เป็นตัวตนแก่นแท้ของท่านที่อาสามาเกิดเป็นมนุษย์ยังดาวเคราะห์โลกเสรีดวงนี้นั้น ถ้าไม่มีการเรียนรู้ ท่านจะไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่หลักตามพันธสัญญา6ประการที่ท่านได้ให้ไว้กับองค์พระบิดาแห่งจิตวิญญาณหรือที่เราเรียกพระนามพระองค์ท่านว่า chitchakraval ท่านจะไม่สามารถทำงานได้ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ เพราะการเรียนรู้มันทำให้เราได้รู้ ถ้าไม่เรียนเราจะไม่รู้ เช่นทุกวันนี้มนุษย์ส่วนใหญ่ในโลกใบนี้เหตุผลที่ไม่สามารถกลับนิพพานได้เข้าสู่สภาวะนิพพานคือกลับบ้านได้เป็นเพราะอะไรเพราะไม่รู้จักตัวเอง เนื่องจากไม่เคยเรียนรู้ตนเองนี่คือตัวอย่าง ซึ่งเดี๋ยวสักครู่จะพูดไว้ใน PowerPoint ในแผ่นใสในจอให้ท่านได้เห็นเพื่อจะได้จดแต่ถ้าคุยตรงนี้ท่านจดยากท่านต้องอ้าปากและนั่งฟัง จะได้ใช้สมองมากกว่าที่จะใช้มือเขียน ท่านต้องเรียนรู้อะไรเรียนรู้คือต้องเรียนรู้เพื่อให้รู้จักตัวท่านเอง แต่ส่วนมากมนุษย์เราเนี่ยอย่าว่าแต่ตัวเอง ทางจิตวิญญาณเลย ใช่ไหม ตัวเองทางโลกเรายังไม่รู้เลยจำล่าหฤโหดได้ไหมในบทเรียนของเรา ล่าหฤโหดนั้นเรารู้จักตัวเราเองไหม แผ่นดินหายเรารู้จักตัวเราเองไหม เราทุกข์แต่เราดันทะลึ่งไม่รู้ว่าเราทุกข์นี่แสดงว่าเราไม่รู้จักตัวเราเองนะ เพราะเราเป็นคนบกพร่องเราเป็นคนไม่ดีเช่นขอโทษก็ไม่ได้ขอบใจก็ไม่เป็นจำความดีงามของเพื่อนที่ให้ลายเซ็นคือผลประโยชน์ของตัวเราเองให้เราเองเรายังจำเขาไม่ได้เราเนรคุณเขาไปแล้ว ขอโทษไม่ได้ขอบใจไม่เป็นแล้วยังเนรคุณอีกต่างหากลืมความดีงามของผู้มีพระคุณถามว่านั่นเราเป็นคนดีอยู่หรือเปล่า เห็นไหมเรารู้ตัวไหมว่าเราเป็นคนไม่ดีไม่รู้เลยครับนี่แสดงว่าเราไม่รู้จักตัวเราเองเลยที่ไม่รู้จักตัวเราเองเพราะเราไม่เคยใส่ใจที่จะเรียนรู้ เรากลับเรียนรู้แต่คนอื่นนะอีเวนนั่นเป็นอย่างนั้นไอ้บ้านี่เป็นอย่างนี้ เรารู้หมดบางคนเดินผ่านมาในเรติน่าในจอตาเราแค่เสี้ยววินาทีภาษาฝรั่งบอกว่า just a glance แค่ชั่วแวบเดียวเราสามารถนินทามันได้ตั้งแต่หัว จรดปลายเท้า เรารู้จักมันเหมือนกับรู้จักมันมาเป็นสิบสิบปี แต่พอให้วาดภาพใบหน้าตัวเองดูมาตั้ง 20,000 กว่าครั้งในชีวิตให้วาดภาพใบหน้าตัวเองเสือกจำไม่ได้ บอกยาก วาดหน้ากูยากวาดหน้าแฟนกูกิ๊กกูยังง่ายกว่าอะไรอยู่กับตัวเองหน้าตัวเองยังวาดไม่ได้ ตลกไหม นี่คือความน่าขบขันมากที่มนุษย์โลกเราเป็นฉันเนี่ยอย่างนี้เรียกว่าขาดสติแล้วจะทำมหาสติที่พระบิดาสอนให้สำเร็จได้อย่างไร แค่สติตัวเดียวยังล้มเหลว ใช่หรือไม่ นี่คือเหตุผลเหตุพระบิดาเห็นว่าเนี่ยใกล้แล้ว2030เนี่ย ก็เลยต้องเตรียมลูกๆให้พร้อมก็เลยถามยื่นเงื่อนไขว่าจะจัดปฏิบัติธรรมสัญจรรุ่น1รุ่น2นะดูซิว่าใครจะตัดสินใจเลือกพระบิดาบ้างถ้าตัดสินใจเลือกพระบิดาแสดงว่ามาให้พระบิดาเลือกพระบิดาบอกแล้วไงใช่ไหมไม่ใช่อยากได้สตังค์ก็เอาเงินมาคืนพ่อไปอะไรไป แล้วไปกินดีอยู่ดีไหม อาหารเจทุกมื้อ ใช่ไหมแล้วที่นอนไปไงสบายอยู่กับธรรมชาติใช่ไหม แล้วทั้งรีสอร์ทเสด็จพ่อร5เต็มเพียบ ผมไม่เคยไปมาก่อนเลยนะ เดี๋ยวอย่าหาว่าผมไปแอบทำไว้นะ รูปบางรูปอยากใจเกาะเลยนะอย่าคิดว่าผมไปเตรียมไว้ล่วงหน้าหลายภพชาตินะไม่ได้เตรียมไม่เกี่ยวกับผมนะแต่เขาทำไว้เอง ใช่ไหม แล้วเขาก็ไม่มีใครมายุ่งมาวุ่นวายอะไรกับเราใช่ไหม ดูแล้วถึงแม้มันไม่ฮารุฮาราแต่เวลานอนมดก็ไม่กัด หมาก็หมาต้อง 3-4 ตัวมันก็ไม่ได้เห่าให้หนวกหูคุณใช่ไหมไม่มีใครรำคาญรบกวนคุณเลยพักผ่อนสบายนอนสบาย ถ้าไม่มีภาระทางโลกอยู่อาทิตย์หนึ่งเอาไหม เอาผมรู้ นะอยู่ฟรีสิ นั่นแหละครับ นะแต่เราไปเราไม่ได้ไปเอาอาหารนะครับ ไปเอาธรรมะ และคุณไปแล้วคุณได้วิธีปฏิบัติกลับบ้านมาไหม ว่าเอาสิ่งที่พระบิดาสอนไปปฏิบัติต้องเอาไปปฏิบัติอย่างไรอย่างไรจึงเรียกว่าปฏิบัติแต่เห็นไหมอาจารย์ต้องใช้กุศโลบายไหมที่จะสอนคุณเนี่ยนะ แล้วอาจารย์ห่วงไหมเอาไปใช้เองอะห่วงไหมดีกว่าไปเปิดสำนักนั่งขัดสมาธิหลับตาอยู่กับที่นะแล้วก็ท่องตรงนั้นทำตรงนี้จี้ตรงนู้น มันไม่ได้ทำอะไรให้สมองเราปัญญาเราแตกฉาน มันไม่ได้ทำให้จิตใจของเราอิ่มเอิบเบิกบานอย่างยั่งยืนเลยครับมันแค่ชั่วคราวเท่านั้นเองเลยเห็นไหมคุณนั่งสมาธินั่งกรรมฐานตั้งนานเนี่ยกว่าคุณจะอิ่มเอิบแต่ถามพี่ทรงวุฒิดูเป่านกหวีดปิ๊ดปั๊บพอเพลงมาปั๊บอย่างนี้เลย มีความสุขทันทีนะไม่ต้องรอนานนะสมัยนี้ต้องเป็นยุคจรวดต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแล้วพวกเรามีความสุขไม่ได้ทำอะไรแบบเด็กๆอะ มีความสุขอะฟังดูน้องพิงแกหัวเราะเนี่ยใสๆอะแต่พวกเราเวลาหัวเราะแล้วไม่ค่อยใสเพราะมันมีอะไรเป็นนัยยะอยู่ข้างใน ใสแบบเด็กไม่ได้ บางทีบางคนบอกอิจฉาเด็กมากแม่งดูหัวเราะเสียงใสจังวะ เสือกอิจฉาเด็กอีกต่างหาก นั่นเป็นอย่างนี้ครับ วัยเด็กเป็นวัยไร้เดียงสาทำไมล่ะเราเป็นผู้ใหญ่เป็นสวอย่างพวกเราเราทำจิตใจให้ไร้เดียงสามันเด็กมั่งไม่ได้ไง เนี่ยน้องพิงค์มาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเราเพราะแต่ก่อนเราก็เป็นเหมือนน้องพิงค์วัยเข้าเขาอะและตอนนี้ไอ้เจ้าเด็กน้อยของเราในวันนั้นนะมันอยู่ไหนอะ มันหายไปไหน มันอยู่ในตัวเราเปล่า อยู่พอหน้าเหี่ยวหน่อยเดียวทำตัวเป็นน้องพิงค์ไม่เป็นแล้ว เนี่ยมาแล้วเอาเป็นตัวอย่างซะเลย นี่ครับเป็นสิ่งที่เราต้องคิดเห็นไหมครับถ้าเราคิดมากแบบเนี้ย เขาเรียกว่าคิดมากๆมันไม่ทำให้เราทุกข์นะ มันทำให้เรามีความสุขมากเลยและเราจะหนุกหนานกับการเป็นมนุษย์มากเลย เราจะไม่ท้อแท้ ใครว่าทุกข์เราจะรู้สึกไหนอะทุกข์หน้าตาเป็นไงเราจะไม่รู้จักเลยนะ เราจะไม่รู้จักเลยนะไอ้นี่แค่เล่นล่าหาโรดปั๊บไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์พออาจารย์สะกิดหน่อยนี่แหละทุกข์จริงไหมฮะกูทุกข์ชิบหายเลยกูเพิ่งรู้ว่าทุกข์ ใช่ไหม นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในโลกใบนี้เราเอาโลกของคุณใบใหญ่ๆมาทำให้เล็กลง น่าสนเลยต้องก็ขอบคุณเลยนะเพราะมีเมษาเท่านั้นนะที่จะทำได้หลักสูตร2นะไอ้รุ่นที่2หลักสูตร2อาจจะเกิดไม่ได้ก็ได้นะถ้าช้า นะให้สลับรุ่นได้ แต่รุ่น2เนี่ยไม่ครบ 40-50 คนเนี่ยไปไม่ได้นะถ้าจะเอาราคาเดิมนะ เขาจะคิดแพงขึ้นเนี่ย เข้าใจไหมเพราะฉะนั้นก็อย่าให้คนทำขาดทุนด้วย เดี๋ยวขาดปิติ เดี๋ยวจิตตก ใช่ไหมคนเราถ้าได้รู้จักจ่ายตังค์ซะบ้างมันก็จะได้รู้คุณค่า ถ้าได้มาฟรีๆมันเห็นคุณค่าไหมครับ ไม่ครับแต่ถ้าได้มายากเนี่ยโอ้โหจะรู้คุณค่ามาก มันต้องยากๆหน่อยครับแต่นี่ก็ไม่ได้ยากเกินถูกไหมครับนั่งรถแค่นั่งจากบ้านมาขึ้นรถตู้แถวถนนวิภาวดีแค่นี้ลำบากอะไรนักหนานะเวลานั่งแล้วก็มีคนขับให้ ใช่ไหม นี่คือสิ่งสำคัญอ้าวเราทุกคนเกิดมาจึงต้องเจอกับบทเรียน รอบๆตัวเราต้องเจอบทเรียนและพระบิดามีบทเรียนให้เรียนรู้อยู่ทั่วไปทุกหนทุกแห่ง บทเรียนบางบทเรียนนั้นเป็นบทเรียนที่เราคัดสรรเลือกที่จะเรียนรู้เองก็ได้ แต่บทเรียนหลายอย่างเราเลือกได้ไหม เช่นเราอยู่ใกล้คนกวนตีนเพราะถูกจัดสรรมาให้เราอยู่ใกล้คนที่กวนตีน นั่นแสดงว่าเราเองเลือกที่จะไม่ให้เขากวนตีนเราได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ถ้าเราได้รับการจัดสรรมาให้เจอเพื่อนที่ดีๆคนใกล้ตัวที่ดีๆเราบอกว่ามึงสอนบทเรียนชั่วๆกับกูบ้างได้ไหม เราไปกำหนดเราไปจัดสรรเองได้ไหม ไม่ได้ ตัวเราก็เหมือนกันเราจะกำหนดบทบาทของเราว่าเราจะเป็นครูดีๆให้กับคนอื่นทุกๆคนทุกเวลาได้ไหม เพราะบางเวลาเราก็ทำผิดบาปกับเขาไป เพราะมันเป็นไปตามรหัส ไม่ว่าจะเป็นรหัสกรรมที่เกิดจากพันธสัญญาที่พันธสัญญากรรมที่เราเขียนบทละครกับเขามาตั้งแต่ก่อนมาเกิดเป็นมนุษย์ในภพชาติแรกหรือเป็นพันธกรรมในภพชาติที่แล้วตอนมาเป็นมนุษย์แล้วแล้วเราเขียนกันไว้ผูกกันไว้ มันไม่มีทางที่จะข้ามพ้นไปได้ ยังไงก็ต้องเผชิญ เมื่อเผชิญแล้วสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเราต้องเรียนรู้ แต่พระบิดาให้กล่าวว่าทุกสิ่งเนี่ยถ้าเป็นบทเรียนที่ถูกกำหนดไม่ว่าโดยพระบิดากำหนดโดยจิตวิญญาณของตัวเองกับผู้ร่วมชะตากรรมเป็นผู้กำหนดหรืออย่างไรก็ตาม มันล้วนจะต้องเผชิญในลักษณะที่เราเรียกมันว่าบททดสอบมากกว่า เราจะเรียกมันว่าเป็นบททดสอบ เมื่อเราเผชิญหน้ากับบททดสอบนั้นแล้ว เราจะสามารถเรียนรู้ได้ว่าเราสอบตกหรือสอบผ่าน ถ้าเราสอบตกเราก็จะเกิดตัวรู้ขึ้นด้วยตัวเราเองว่าเราสอบตกเพราะเหตุใด ทำไมเราจึงสอบตก เพื่ออะไร การสอบตกคือการเรียนซ้ำชั้น ต้องเรียนรู้ใหม่แล้วเตรียมตัวเอาไว้อย่าเผลอเดี๋ยวถึงเวลาครูจะยื่นข้อสอบข้อเดิมมาให้เราใหม่ เราจะได้เอาความรู้ในวันนี้ที่เราสอบตกหรือในวันวานที่เราสอบตกนั้นเพราะเราเรียนรู้แล้วใช่ไหมทำไมถึงตกเอามาใช้ปฏิบัติเพื่อปรับปรุงแก้ไขตัวเราเองเหมือนดังที่คนโบราณสอนว่าเจ็บแล้ว จำไว้เป็น บทเรียนไม่ใช่จำไว้อาฆาตหรือจำไว้แก้แค้น แต่มนุษย์เรามันเป็นแบบไหนจำไว้เพื่อเอามาใช้ประโยชน์หรือจำไว้แก้แค้น นั่นแสดงว่าเหลว ไหลอะไรไหลลูก ใช่ไหมเหลวไหล มนุษย์เราจึงหลงทางไปนิพพานหรือไม่ได้หลงอะรู้ว่านิพพานไปข้างหน้าแต่ไปข้างหน้าไม่ได้เพราะดันไม่ย่างออกไปได้แต่ย่ำอยู่กับ ที่ มันจะไปถึงปลายทางได้ยังไง พอเขาเป่านกหวีดปิ๊ดปั๊บให้ออกเดินเนี่ยให้ออกเดินแต่ไม่ยอม และมันจะไปถึงเส้นชัยได้อย่างไร อยากประสบความสำเร็จแต่ไม่ยอมก้าวเดินไปข้างหน้า อยากประสบความก้าวหน้าไม่ยอมนับ1 2 3มันจะถึงเส้นชัยได้อย่างไร จริงไหม นี่คือสิ่งที่ท่านต้องจำไว้ และถ้าต้องการความสำเร็จหมายถึงต้องลงมือทำ แต่ถ้าทำแล้วไม่สำเร็จก็จำไว้สิว่าเพราะทำแบบไหนล่ะมันจึงไม่สำเร็จแล้วคิดต่อไปสิว่าแล้วทำแบบอื่นทำแบบไหนจึงจะไปสู่ความสำเร็จได้ ใช่หรือไม่ใช่ แต่ส่วนมากมนุษย์เราเนี่ย มันไม่ทำแบบนั้น พอ คิดแบบไหน ตัวเองมีนิสัยการคิดแบบไหนก็ใช้วิธีคิดแบบนั้น มองมุมไหนมีนิสัยในการมองแค่มุมไหนกูก็จะมองมันแต่มุมนั้น ถามว่า ในชีวิตเราจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้ไหม ในชีวิตเราจะมีอะไรใหม่ได้ไหม ไม่ได้ อยากรวย ฝันมา10 ปีแล้วอยากรวยมากเลยเห็นคนอื่นเขาโคตระรวยกูอยากรวยมั่ง โคตรนะฮะ อยากรวยมั่ง แต่พอมีโอกาสดีงามผ่านเข้ามาในชีวิตของตนเอง ตัวเองกลับ ใช้วิธีเคยมองมุมไหนกูก็มองแต่มุมนั้นเคยคิดวิธีไหนกูก็คิดแต่วิธีนั้น เวลาตัดสินใจมีวิธีการหรือหลักการในการตัดสินใจแบบไหนอย่างไรก็ตัดสินใจไปแบบนั้นอย่างนั้นถามว่า ชีวิตเราก็ต้องย่ำอยู่กับที่ใช่ไหม ถ้าเราจะมีอะไรใหม่ในชีวิตเราต้องมองมุมใหม่ๆ ต้องหาวิธีคิดวิธีใหม่ๆแล้วเวลาการตัดสินใจหลักการในการตัดสินใจก็อาศัยหลักการใหม่ๆอย่างนี้เขาเรียกว่าต้องเปลี่ยนแปลงตน พอตัวเองไม่เปลี่ยนวิถีชีวิตของตัวเองจะเปลี่ยนได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นฝันมา10 ปีอยากรวยทุกวันนี้ก็ยังรวยครับ <laughs> รวยนี่แมนบอก ใช่ไหมรวยแค่เดิมก็ยังรวยเท่าเดิม จนเท่าเดิมวันนี้ก็ยังจนเหมือนเดิมเพราะไม่ดันไม่เปลี่ยนวิธีคิด ดันไม่เปลี่ยนมุม